สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรดา ไสย้อย ได้ไปฝึกปฏิบัติการที่โรงพยาบาลอินเตอร์กำแพงแสนภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ คือการเขียนเอกสารเรียงเอกสารค่ะ
ไป
ขั้นตอนการปฏิบัติงานการลาหยุดงานโรงพยาบาลอินเตอร์กำแพงแสนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ผู้ประสงค์จะขอลาเขียนใบลาตามแบบฟอร์ม ขั้นตอนที่สองนะคะ เขียนใบลาต่อหน้าต่อหัวหน้าฝ่าย ขั้นตอนที่สามนะคะตรวจสอบข้อมูลการลา ขั้นตอนที่สี่นะคะ ผู้อำนวยการพิจารณา ขั้นตอนที่ห้าเมื่อได้รับอนุมัติแล้ว แจ้งให้ผู้ประสงค์ทราบ ขั้นตอนที่หกนะคะ สรุปผลการลานะคะ ขั้นตอนการปรับปรุงนะคะ เราจะลดขั้นตอนที่สามมาอยู่ไว้ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลดระยะเวลาในการทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายนพณัฐเกิดดวงนะครับเอ่อ ที่ฝึกงานนะครับก็เป็นร้านอาหารเป็นชื่อ Potato นะครับเป็นร้านอาหารนานาชาติครับเป็นคาเฟ่ด้วยครับก็ภาระที่ได้รับมอบหมายนะครับก็จะเป็นพนักงานเสิร์ฟกับพนักงานบริการนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเฮนกวันอยู่นะคะฝึกปฏิบัติการที่โรงพยาบาลอินเตอร์กำแพงแสนนะคะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ อยู่แผนกฝ่ายเวชระเบียนแผนกรับผู้ป่วยเข้ารับบริการค่ะ ผู้ป่วยเข้ารับบริการนะคะ การก่อนปรับการปรับปรุงนะคะ ก็จะมี ห้า ขั้นตอนนะคะ หลังการปรับปรุงก็จะมีเจ็ดขั้นตอนนะคะ โดยที่จะเพิ่มขั้นตอนการเชื่อมต่อข้อมูลประกันภัยเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ เพื่อที่คนไข้จะได้ไม่ต้องเสียสิทธิ์ในการใช้ประกันนะคะ และเพิ่มขั้นตอนการจัดเก็บข้อมูลอัตโนมัติ เพื่อสะดวกในการเข้ารักษาครั้งต่อไปนะคะ โดย โดยที่ การรักษาครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องมากรอกประวัติซ้ำอีกค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการกรอกประวัติซ้ำนะคะ และก็จะลดเวลาในการทำงานลงค่ะ
ครับผมมาพลพิสารนะครับทำงานที่บริษัทเกษมชัยฟู้ดนะครับภาระงานที่รับมอบหมายครับคือการตรวจมาตรฐานไข่เป็ดนะครับทางการปฏิบัติงานการสัมภาษณ์งานที่เกษมชัยฟู้ดนะครับ จะเป็นการลดขั้นตอนที่ สอง ขั้นตอนที่ สี่ และขั้นตอนที่ เจ็ด โดยทำการร่นเวลาในการสัมภาษณ์งาน โดยทำงานสัมภาษณ์งานผ่านสื่อออนไลน์ จะเป็นการประหยัดและลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้วยครับ